ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ <laughs> อยู่ผมนายนะเช่นเคยนะเราก็อยู่ในเกม Wild Grace Panda ของเราเหมือนเดิมเราก็จะมาซื้อฟรีสปินมาในทุน 5,000 บาท ซื้อกี่บาทได้เนี่ย ซื้อเป็น 50 บาทได้ไปเลยท่านผู้ชม 3,900 นะครับทุน 5,000 มาดูว่าเราจะบวกหรือเปล่านะขอสัก10,000ไปกำไร 5,000 พอนะไม่เอาเยอะโอเค โอเคไปต่อเลยแล้วกันท่านผู้ชมมาดูว่าจะบวกได้หรือเปล่านะ มาแพนด้าช่อง2 3 4 5เรียง2 3 4 5เรียง2 3 4 5เรียงมาลูกมาตอนนี้ก็เป็นเวลา1 2 ทุ่ม 18 นาทีเอ้ยวาย2 3 4เอ้ย2 3 5มันต้องแบบนี้มาขอเรียงสวยๆเลยลูก พ่อขอเอ้ยมาสวยมาช่อง2ตรงนี้ช่อง2ตรงนี้ลูกช่อง2ตรงนี้พ่อซื้อ 3,900นะลูก มาช่อง2ตรงนี้เนี่ยโอ้โหกบเย็ดลูกช่อง2ตรงนี้เนี่ยตรงกบเนี่ย ตรงกบเนี่ยท่านผู้ชมมาตรงกบเนี่ยตรงกบเนี่ยจอดไว้ไปละล็อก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 ไว้ ล็อกเถอะจอดลูกจอดจอดเอ้ยมาจอดจริงท่านผู้ชมนี่ไงสวรรค์ของเราและบวกแน่นอนเนี่ยท่านผู้ชมลุ้นแค่กอไผ่โอ้โห ลุ้นต้นไผ่อย่างเดียวเลยท่านผู้ชมลุ้นกอไผ่นะครับลุ้นกอไผ่ช่องที่2โอ้โหกบได้อยู่กบได้อยู่ super win ครับมา ต้นไผ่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 ลูกจ๋าต้นไผ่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  เฮ้ยลิฟโอ้โหเป็นเอยึดลูก ก็เอาเวซัมวินอยู่775ซื้อ 3,900นะครับ โอเคเอ้ย2แถวเลยท่านผู้ชม เอ้ย mega win มาแล้วนะต้นไผ่เอ้ยกบกับ ดอกบัวได้ครับ mega win อีกมาต้นไผ่ต้นไผ่ ต้นไผ่เอโอ้โห ก็ mega win อยู่นะท่านผู้ชมโอเค ก็บวกมา 9,000 น่ะซื้อ 3,900 ท่านผู้ชม ถือว่าได้เรื่องอยู่นะถือว่าได้เรื่องอยู่นะท่านผู้ชมโอเค โอเคครั้งแรกของเรากำไร 5,000 ไปวอร์มไปทีหนึ่งบวกมา 10,000 ตามคอนเซปต์ของเราแล้วแต่เราจะซื้ออีก1ที150เท่าไหร่วะ ไม่ได้วะ100วะซื้อ100วะท่านผู้ชม 7,900 วะวัดใจไปเลยแล้วกัน ขอแบบตะกี้เลยแต่ขอต้นไผ่เยอะๆกว่าเดิม โอเค ไปต่อเลยแล้วกัน โอ้โหวายไม่มาเลยท่านผู้ชมโอ้ไม่นะ วาย2ตัวยังดีมาขอ2 3ช่อง2 3ช่อง2 3ขอเรียงกันแบบตะกี้ โอ้โหมาช่องนี้นี่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เหลือ7ครั้งแล้วซื้อ 7,900 ด้วย มาหน่อย โอ้โหท่านผู้ชมเอาแล้วไงซวยเราแล้วนะฮะท่านผู้ชมเอาแล้วไงซื้อ 7,900 โอเค โอเคโอ้โหเหลือ5ครั้งเนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชม มาขอหน่อยวายไม่ลงเลยเอาแล้วท่านผู้ชมเหลือ4ครั้งเพิ่งได้500เย็ดลูกเหลือ3ครั้งเพิ่งได้500โอ้โหเจ๊งท่านผู้ชมไม่น่าเลยนะครับ โอ้โหเจ๊งท่านผู้ชมเหลือ1ครั้งสุดท้ายวายไม่มานะเจ๊งท่านผู้ชมได้ 1,000 ผมว่า เราพอดีกว่า <laughs> ท่านผู้ชมผมว่าเราพอดีกว่าก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะสำหรับสล็อต โอ้โหไม่ไหวที่แรกเราบวกแล้วเหลือ 3,000 เลยเพราะว่าเราพอก่อนผมหัวร้อนนะผมขอพอก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเกม Wild Great Panda ก็ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ